สวัสดีทุกท่านนะครับ ท่านใดไม่ได้ทักทายเนาะ
โอ้ย จบ
วันนี้ก็ไปวัดมานะครับ พี่น้องเอฟซี คนเหลียวหมดวัด <laughs> นิทาน นิทาน คนเหลียวเบิ่งหมดวัดครับ <laughs> ถ้าไม่ใส่อะไรเลยนี่นะคะ <laughs> คนที่จะมองนะคะ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับนะ แม่นไป <laughs> คนเหลียวหมดวัดครับ <laughs> โอ้ย บ่เห็นแต่เหิงเนาะ ไม่ค่อยไปครับพี่น้องเอฟซี
บ่มีคนท้วงบ่จังไป
ฮะ
มีคนท้วงตัว
มีคนทักท้วงไงครับ ถึงไปครับ <laughs> ยาคูจนดิ้นครับบัดนี้ ยาคูจนดิ้นครับ ไปครับ <laughs> มันเป็นจั่งใดเนาะ กินตัวใดมาเนาะ ยังมาเนาะมื้อนี้ <laughs> กินตัวใดมา
สิใส่บาตรอีหยังให้อาตมาเนาะติ
จักสิใส่หยังแล้วครับบัดนี้ นะครับ พี่น้องเอฟซี ยาคูจนดิ้นครับ <laughs> ใส่เสื้อลายลูกไม้อีกต่างหากครับ <laughs> สวยไหมคะตัวนี้คะนะ เอฟซีบอกว่าสวยไหมคะ โอ้ย ไม่ต้องย้องก็ได้ค่ะ <laughs> บ่ต้องย้องก็ได้มันว่านะครับ พี่น้องเอฟซี มันย้องเอาผู้เดียว บ่มีไผย้อง มันย้องเอา <laughs> ถ้าคิดว่ามันสวยหนูจะเอามาขายนะคะ <laughs> จากตัวละ 129 นะคะ ขายตัวละ 1,200 ค่ะ โว้ ตายแล้วนะครับ กำไร 10 ทบ <laughs> โอ้ย ตายแล้วนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ นะคะ ไปวันนี้ก็คนดูมองมากเลยนะคะ วันนี้นะ <laughs> คนเบิ่งอะไร มึงบ่เคยไปจักเทื่อเนาะ ไปปุ๊บนะครับ ออกมาด่าปั๊บ <laughs> นะ ช่างตั้มนางหยวกสวยบอก โอ้ย นะครับ <laughs> ข้อยยอมตายดีกว่า <laughs> นะครับ พี่น้องเอฟซี 4 ปีเขาก็ลงไปครับ ปกติมันก็ไม่ลงไปนะครับ มันมีคนออกมาพูดไงครับ นะ มีคนออกมาพูด เห็นไหมครับ ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นก็อะไรครับ ไปใส่บาตรปุ๊บ <laughs> ออกมาด่าปั๊บ <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ออกมาด่าตั้งแต่ปากวัดเลยนะครับ พี่น้องเอฟซี คนเหลียวเบิ่งเมิด ฮะ มันเป็นจังไดเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ซ้ำพอเขาว่านะครับเนาะ ฝนมันถึงตกเมื่อคืนนี้เนาะ <laughs> เออ ฝน โอ้ย นะครับ น้ำออกแก่งครับ <laughs> เจ้าก็ว่าพูดหัวหน้า เขาก็สวยในมุมมองของเขา เออ นะ สวยก็สวยดอก เอ้า มักไผมักมันเนาะ <laughs> เมื่อคืนนี้น้ำออกแก่งนะพี่น้องเอฟซี น้ำ โอ้ย นะครับ ฟ้ารั่วนะ ฝนตกแรงมากนะครับนะ เออ หรือสื่ออะไรนะครับ พี่น้องเอฟซี บอกว่า อีนี่จะลงไปใส่บาตร อีนี่จะลงวัด <laughs> นิทาน นิทาน <laughs> นิทาน เออ นิทาน เออ สร้างบ้า <laughs> น้ำ โอ้ย พี่น้องเอฟซี ฝนตกมืดฟ้ามัวดินครับคืนนี้ ข้อยบ่ได้ว่าเอาเด้อนี่นะ ไม่ได้พูดเอาเลยนะนี่ ตกตั้งแต่ไลฟ์สดครับ วันนี้ อือจาก อือจาก ฟ้าก็ดังบึ้มบั้มบึ้มบั้ม <laughs> มันสื่อถึงอะไรครับพี่น้องเอฟซี มันสื่อถึงอะไรครับมื้อนี้ เออ คิดว่าอีนี่สิลงวัดครับ ฝนตก <laughs> ชาวบ้านกับวันนี้ โอ้ย ชาวบ้านก็แตกตื่นหมดละครับ <laughs> โอ้ มาไล่ใดอีก มาแบบไหนอีก <laughs> ภัยพิบัติบ่ เออ วิบัติกับวิบัติครับผม เออ วิบัติกับวิบัติ ภัยพิบัติ <laughs> น้ำเนี่ย โอ้ ฝนนะครับ มืดฟ้ามัวดินครับ ฟ้าแป้ครับ เมื่อคืนนี่นะ ฟ้าฮ้องเลยครับ น้ำเต็มเมื่อ <laughs> พรรษาแตกบ่ <laughs> เออ พรรษาแตกไงครับ พี่น้องเอฟซีนะ ข้อยเว้าแล้ว มาเว้าแล้วนะ ไปกะจักไผเว้านำนี่บ่บาด
สามตัวสาวนั่นแหละ
เออ ไปก็ไปกับใครครับ ไปกับอีฝาก เออ อีสามตัวซาวไงครับ พี่น้องเอฟซี เออ ไปกับอีฝากไงครับ พี่น้องเอฟซี ไปกับอีฝากไงครับนะ วันนี้นะ พากันลงวัดแล้วครับบัดนี้ นะ วันนั้นนะครับ ไปใส่บาตรปุ๊บ ฮ้ายฮอดยาคูบัดนี้ บักโขนเหลือมึง ย่างเร็วๆ นี่แม่ <laughs> เนอะ ยาคูก็เหลียวหน้าเหลียวหลัง จักสิขึ้นวัด จักสิไปทางหน้านะครับ พี่น้องเอฟซี นะ บ่เคยเห็นจักเทื่อแหม เออ บ่เคยเห็นจักเทื่อ
<laughs> คุณ CSC บอกว่า อย่าให้มันมาวัดทางวานอนเด้อ ข่อยเกี่ยวข้าวอยู่ ย่านเจ้า ข้าว ย่านข้าวเป็นข้าวก่ำบ่
<laughs> <laughs> ไปกะ ยาคูก็เหลียวหน้าเหลียวหลังแล้วครับ บัดนี้จักสิไป ฮึ แม่นไผเนาะ <laughs> นึ่งข้าวแต่บ่แจ้งนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ นึ่งข้าวแต่บ่แจ้งนะครับ เร่งไฟขึ้น เดี๋ยวไฟไหม้หม้อ
เข้าวัดหลุมอยู่ติ
เข้าวัดหลุม เจ้าหลุมบ่หลุมนะ มุดเข้าอย่างเดียวครับ พี่น้องเอฟซี มุดเข้าอย่างเดียวครับ นะครับนะ
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงสร้างภาพ
ถ้าไม่มีคนออกมาพูดก็บ่ไปครับผม มึงเคยไปเฮ็ดลงวงลงวัดให้ลูกให้เต้ามึงบ่ บ่ครับ ได้ยินปุ๊บลงไปปั๊บเลยนะครับนะ ลงไปปั๊บเลยนะ เหมือนกับ ถ้าไม่มีใครพูดก็ไม่ไปหรอกครับนะ
กำลังกู้ภาพขึ้น กู้ภาพ กู้ไอ้นี่กลับคืนมาเพราะว่าเสียภาพพจน์มาเยอะไง
ครับ
จากความเป็นตัวของตัวเอง
ครับผม ถ้าไม่มีใครพูดก็ไม่ไปหรอกครับ พี่น้อง ไม่ได้ไปด้วยใจหรอกครับนะ ถ้าไปเพราะสร้างภาพไงครับ พี่น้อง
เพราะย่านน้ำท่วม ย่านฝน
ไปเพราะสร้างภาพไงครับ พี่น้องเอฟซี นะ ถ้าไม่มีใครพูดก็ไม่ไป พี่ติ๊กกี้สวัสดีครับ
พี่ติ๊กกี้สวัสดีค่ะ
มันมีคนออกมาพูดไงครับนะ มึงไปไหม อย่างนั้นอย่างนี้ครับ ได้ยินปุ๊บละไปแล้วครับ ทีนี้ สร้างภาพไงครับ มันเป็นภาพครับ มันสร้างอัลบั้ม <laughs> มันยังเป็นอัลบั้ม มันยังหลายครับ นะ
มันคนสิเฮ็ด มันสิเฮ็ดตั้งแต่อันใหม่ๆ พู้น
ถ้าคนจะทำนะครับ พี่น้องเอฟซี อันนี้มันจืดมันจางเลยไหม แต่กี้มันก็เฮ็ดตายยังอยู่ มึงคือบ่ไปนะ ถ้าคนเห็น ถ้าคนตั้งแต่แรกเนี่ย เขาจะไม่พูดแบบนี้หรอก
โอ้ย นะ เป็นคนอื่นเขาใส่บาตรให้ซุมื้อ
ไปกู้มื้อ
ต้องลงวัดก็ได้ ถ้าใส่บาตรซื่อๆ
ครับ
แต่ละมื้อนั่น
อันนี้เดี๋ยวมีจัด นะครับเนาะ ถ้าคนจะไปจริงๆนะ เขาไปตั้งนานแล้วนะครับ ไม่หาต้องบอกหรอกนะ ถ้าไปก็ไปด้วยใจแล้วนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ
สามมื้อแรก สามมื้อแรก หลังจากเผาต้องใส่เด้อ
ครับผม ถ้ารักจริงๆ กึ๊ดฮอดจริงๆนะ อันนี้บ่ได้กึ๊ดห่าหยังล่ะครับนะ บ่ได้กึ๊ดฮอดกึ๊ดตายหยังล่ะนะ นะ ถ้าไม่มีคนพูด ถ้าไม่มีคนบอกก็ไม่ไปนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ อันนี้ทนกระแสไม่ได้ไงครับ ทนแรงกดดันไม่ได้ครับ เอฟซี
อีกฝั่งหนึ่งไปเฮ็ดแต่บุญเนาะ ฝั่งทางนี้พอบ่เฮ็ดหยังก็ถืกตำหนิ ถืกตำหนิ ถืกเว้าใส่ โอ้ บ่ได้ บ่ได้ กูต้องสร้างภาพนิดนึง
บ่ได้ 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 กูต้องเฮ็ด <laughs> บ่ได้ บ่ได้ กูก็ต้องเฮ็ด บ่ไปก็ต้องไป คนเหลียวเบิดวัด ฮะ มาแต่ไสอีก <laughs> เงิน เบิดเงิน
ก็เลยสร้างภาพ
ครับผม
เงิน
ก็สิแม่นความเจ้าหั่นล่ะ